อยากหน้าเงาวาวเหมือนสาวเกาหลีต้องหยุดดูคลิปนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะโปรน้องค่ะ Keerana แก้วกาหลงเจ้าของแบรนด์ Keerana ค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะ จะบอกเล่าถึงสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Keerana ค่ะ นี่ก็คือนี่นะคะ นางเอกของเราที่ 99.99% ที่ใช้แล้วบอกทางบริษัทว่าใช้ดีมากติดใจมาก นั่นก็คือรองพื้นเกาหลีสูตรพรีเมียมกันเลยนะคะ เป็นสูตรที่บางเบาแล้วก็หน้าใสเงาวาวติดทั้งวัน หลังจากที่หน้าของโปรน้องนะคะ ทา Perfect Cream หรือครีมคุณยายตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โปรน้องจะมาลงให้ดูหนึ่งข้างเลยนะคะ อันนี้คือหน้าสดๆหลังจากทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรน้องจะมาลงผิวหน้าให้ดูนะคะ ตัวฟองน้ำแถมให้ด้วยนะคะ ในหนึ่งกล่อง ในหนึ่งกล่องจะมีแบบนี้นะคะ1เบอร์มี2เบอร์ค่ะ มีเบอร์1แล้วก็มีเบอร์2เบอร์1สำหรับคนที่ผิวขาวผิวสว่างนะคะ เบอร์2สำหรับคนที่ผิว2สีแบบโปรน้องอย่างนี้นะคะ ก็ แต่โปรน้องชอบใช้ผสมกันนะคะ เบอร์1กับเบอร์2ผสมกันหน้าก็จะ glow glow วาวๆนะคะใน1กล่องจะมีแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฟองน้ำให้ด้วยแบบนี้นะคะ เมื่อเราชุบฟองน้ำเรียบร้อยแล้ว ชุบน้ำเรียบร้อยแล้วเขาจะขยายใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เขาจะขยายใหญ่แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวโปรน้องจะขออนุญาต เปิดออกมานะคะ แต้มไว้ที่หลังมือแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็จะผสมนะคะ เพราะว่าชอบผสมนะคะ อันนี้เป็นเบอร์2นะคะ นี่เบอร์1กับเบอร์2มีความต่างกันนะคะของสีนี่นะคะ อันนี้คือเบอร์1อันนี้คือเบอร์2นะคะ ชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะคะ นี่โปรน้องผสมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ tap เลยค่ะ tap ลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ นี่ทาให้ดูเลยนะ
แต้มแต้มไปเลยค่ะ บางเราทั้งวันเลยที่เราออกมาลงออกแดดใส่นะคะให้เงาวาวเลยนะคะดูความเรียบเนียนนะคะฝั่งไม่ทานะคะให้ดูนะคะอีกฝั่งหนึ่งโปรน้องไม่ทาทาฝั่งนี้ดูนะคะนี่คุณตานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะยังไม่หมดนะผมขออนุญาตให้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะความเรียบเนียนนะคะเก็บหมดเลยนะคะนี่คือผิวข้างที่ไม่ทำการใช้รองพื้นนะคะหน้านี้ค่ะเรียบเนียนมากเลยนะคะเนียนไปเลยนะคะเห็นไหมคะใช้แค่เดียวเองนะคะ
พิเศษสุดเลยค่ะ โปรน้องมีแป้งฝุ่นนะคะ สูตรของแบรนด์เราเลยนะคะ อย่างดีงามมากๆ ใครไม่ชอบลงแป้งปล่อยหน้าอย่างนี้สดๆได้เลย ส่วนใครที่ชอบลงแป้งให้หน้ามันดูเนียนๆดูแบบละมุนละมุนนะคะอ่ะลงเบาๆนะคะของโปรน้องจะลงให้ดูค่ะเบาๆอันนี้โปรน้องจะลงให้ดูนะคะ350 บาท เป็นแป้งใยไหมญี่ปุ่นเลยนะคะอ่ะลงอย่างนี้ค่ะนะคะปึ๊บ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 และโปรน้องก็ไปให้ทั่วเลยค่ะ ยิ่งจะเนียนกว่าเดิมเลยนะคะ เนียนกริบกว่าเดิมเลย เห็นไหมคะปึ๊บป้าบปึ๊บป้าบแล้วก็ใช้แปรงค่ะ ปัดเศษฝุ่นออกนะคะ นี่ก็คือผิวหน้านะคะ หลังจากที่ทำการนะคะ ลงตัวรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนียนกริบมากๆเลยนะคะ ละมุนมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่โปรน้องทำขึ้นมานะคะ เป็นสูตรจากเกาหลีเลยนะคะ 1 กล่องค่ะ 690 บาทแถมฟรีให้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แป้งฝุ่นสูตรใยไหมค่ะ 5 กรัม 350 บาทแบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้บอกเลยค่ะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ 690 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจรีบแจ้ง inbox แล้วก็รีบแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ แล้วจะได้หน้าผิวเนียนใสแบบนี้ค่ะ